สวัสดีค่ะชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 63 นะคะของสิงห์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีวันที่อยู่ด้านล่างคลิปเป็นการอ่านภาพรวมมีทั้งตรงและไม่ตรงกันทุกท่านรับชมความบันเทิงก็พอนะคะไพ่ของสิงห์เปิดออกมาแล้วเรียบร้อยไพ่ตัวตนเนี่ยเป็นจมูลท่านอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ รู้สึกไม่สบายใจหรือมีความกังวลใจอยู่ลึกๆหรือถูกพูดถึงในทางที่เสียหายได้เรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองก็ได้ระบบการเงินที่ดูเหมือนจะดีแต่มันยังไม่ดีที่สุดดูเหมือนจะได้แต่ก็มีอันต้องล่องลอยหายไปไพ่การเงินของสิงห์เป็นไพ่10ดาบค่ะหมายความว่าท่านจะมีรายจ่ายเยอะมากมีภาระเกี่ยวกับเรื่องการเงินเยอะมากบางท่านเจอปัญหาหนี้เก่าที่แบกเอาไว้ไม่ยอมจบสิ้นโดนเทก็ได้โดนหักหลังก็ได้โดนเอาเปรียบก็ได้เจอคนที่คิดไม่ซื่อทำให้ท่านต้องแบกรับภาระมากมายค่าใช้จ่ายเยอะก็พึงวางแผนการเงินให้รอบคอบกันละกันในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะเงินน่ะมีเข้ามานะมีเข้ามานะคะแต่มันเหมือนจะไม่ได้ใช้อะเราได้เงินมาแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้มันอะมีเหตุให้เราต้องจ่ายไปกับภาระอะไรบางอย่างระยะนี้เพิ่งรู้จักใครอย่าเพิ่งไว้ใจใครมากนักนะคะจริงๆแล้วเราก็มีเพื่อนที่ดีอยู่เยอะแยะแหละแต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ต้องดูกันไปยาวๆนานๆเนาะทีนี้มาที่เรื่องการงานบางท่านวางแผนงานอยากจะขยับขยายงานขยายกิจการอยากจะแสวงโชคทางไกลนะคะอยากจะจับงานที่ เกี่ยวกับการสื่อสารเทคโนโลยีต่างๆแต่ก็ดูยังไม่ค่อยสบายใจนักที่จะทำถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะมีโอกาสก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาได้ด้วยแต่ว่าท่านอาจจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษอาจจะต้องหมดแรงเยอะหน่อยประกอบกับบริบทสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วยมาที่เรื่องภายในบ้านบ้างนะคะบางท่านจะมีความกังวลใจกับบรรยากาศภายในบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยกังวลเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ในวงตระกูลอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของท่านก็ได้ภาระในบ้านค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะคะ บุตรบริวารลูกน้องอาจจะสร้างความไม่สบายใจหรือสร้างปัญหาให้กลุ้มใจบ้างจะมีการพูดการสื่อสารที่บอกกันไม่หมดพูดกันไม่เคลียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างก็จำเป็นที่ต้องโกหกเพื่อให้สถานการณ์อยู่รอดหรือโกหกเพื่อความสบายใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะศัตรูคู่แข่งค่ะเป็น10เหรียญคอยสอดส่องอยู่นะไพ่10เหรียญเป็นไพ่ของการส่องการแอบติดตามก็ได้นะคะท่านที่มีคู่แข่งหรือมีคู่ขัดแย้งเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะมีการนัดพบนัดเคลียร์ปัญหากันนะมรณะเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะคะอัศวินเหรียญปัญหาทุกอย่างมีทางออกอัศวินเหรียญคือคนที่ใจเย็นสุขุมรอบคอบนะแล้วก็รู้จักวางแผนแก้ปัญหานะคะมีความอดทนสูงหากท่านพบเจอปัญหาอะไรใดๆก็ตามปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาเรื้อรังปัญหาเพิ่งเกิดหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะให้นึกถึงความเป็นอัศวินเหรียญตรงนี้เข้าไว้ทุกอย่างมีเวลาเฉพาะกาลของมันปัญหาเกิดได้ แก้ได้จบได้แต่ต้องอาศัยเวลาด้วยเป็นส่วนประกอบหนึ่งเช่นกันบางท่านมีเกณฑ์ได้เข้าไปร่วมงานฉลองงานเลี้ยงงานมงคลสังสรรค์ของเพื่อนฝูงหรือมิตรสหายที่อยู่ใกล้ชิดกันที่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันนะคะระยะนี้สิงห์ต้องแกร่งให้มากๆทำอะไร มักจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาขัดโชคขัดลาภอยู่บ่อยๆปัญหาสังคมเรื่องของคนหมู่มากคอยสร้างความรำคาญและวุ่นวายใจให้มีเรื่องให้เราต้องรับมือหรือแก้ไขหลายๆเรื่องหลายๆอย่างพร้อมๆกันทีนี้ไพ่ในตำแหน่งวินาศเนี่ยเป็น8ไม้โดน5ไม้กับเดอะมูนอยู่ขนาบอยู่ข้างๆงานเยอะจุกจิกวุ่นวายทำให้ความเครียดทำให้เกิดความกังวลหรือเกิดความไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระวังการมีปากเสียงหรือการขัดใจกันกับบุคคลอื่นด้วยนะคะหลายท่านฟังดูเอ๊ะทำไมมันมีแต่เรื่องที่แบบแย่ๆจังไม่มีอะไรดีๆบ้างเหรอ <laughs> ก็มีนะคะมันเป็นช่วงชีวิตนะเพื่อนๆเนาะมันก็มีช่วงดีช่วงแย่ช่วงขึ้นช่วงลงเป็นปกตินะคะทีนี้เรื่องคู่ครองคนรักค่ะเรามาเริ่มต้นที่คนโสดนะคนโสดอาจจะได้พบรักกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเอาใจเก่ง take care เก่งดูแลดีอะไรเงี้ยแต่ว่าออกแนวเจ้าชู้นิดนึงนะคะทีนี้คนมีคู่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยงานมีอะไรให้คิดในชีวิตเยอะทำให้ความรักขาดความโรแมนติกสักหน่อยนึงบางคู่อาจจะได้แยกกันอยู่คนละพื้นที่นะคะเพราะว่าภาระเรื่องงานนะ ทีนี้ปัญหาสุขภาพค่ะที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับหลังนะปวดหลังเส้นเอ็นสะบักตรงไหล่ตรงเอวหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นปวดหลังปวดข้อเจ็บแปลบบริเวณใต้ราวนมหรือแถวๆหน้าอกนะคะแน่นหน้าอกหรือว่าบางทีแบบแป๊บๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วก็นอนหลับไม่ค่อยสนิทหลับไม่เต็มตื่นหลับๆตื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตาด้วยดวงตาด้วยมีอาการไอหวัดเจ็บคอแพ้อากาศแพ้อาหารแล้วก็โรควัยทองด้วยนะคะคิดมากขี้เหงาอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าบางท่านจะได้รับเงินก้อนนะคะแต่ว่าคือมันได้มาแล้วมันมีเหตุต้องจ่ายไปหรือต้องเอาไปใช้เงินเรานั่นแหละแต่เราทำไมเราไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้หรือจ่ายให้กับเรื่องของคนอื่นรับผิดชอบให้กับภาระของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงเดือนที่สิงห์จะได้พิสูจน์ความสามารถในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่เลยจะได้จัดการกับอารมณ์ของตัวเองค่อนข้างมากท่านสามารถแก้ปัญหาได้นะคุณเป็นสิงห์ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณต้องกลัวคุณคือเจ้าป่าคุณคือธาตุไฟมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นชอบอะไรที่ท้าทายแต่ในขณะเดียวกันจะชอบความสันโดษด้วยในตัวนะความเป็นสิงห์ตรงนี้แหละที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆสามารถที่จะทะลุทะลวงทุกๆปัญหาได้มีราชาดาบมีอัศวินเหรียญมี10เหรียญมี8ไม้มี1ดาบมีความฉลาดในการแก้ไขปัญหาแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จด้วยมี3ถ้วยมี3ไม้นะคะไพ่ของการได้รับชัยชนะแล้วก็เฉลิมฉลองความสำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดค่ะแต่อย่านอยตัวเองแค่นั้นเองนะคะ มาที่เรื่องของรักสามเศร้าบ้างเกิดสลับด้านกันได้นะคะ สิงห์มีไพ่1ไม้3เหรียญนะเหมือนจะมีการพยายามติดต่อหรือมีการกระทำบางอย่างเพื่อที่จะได้มาคุยมาเคลียร์หรือทำข้อตกลงหาทางออกร่วมกันกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วดูเหมือนสิงห์จะถอยออกไปตั้งหลักสักพักหนึ่ง8ถ้วยค่ะคือยังรู้สึกรักอยู่ยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับเขาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันเหนื่อยแล้วก็มันเหมือนกับว่าขอวางไว้ก่อนแล้วกันหันหลังออกไปเด็กเหรียญค่ะก็คือยังแคร์ความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองทีนี้ไพ่ของเขาเนี่ย3ไม้8ไม้การติดต่อการสื่อสารทั้ง2ใบเลยเพื่อการเจรจาหาทางออกหาทางแก้ไขนะคะบางเคสอยู่คนละที่เนาะอยู่ไกลกันได้ทำให้การสื่อสารกันค่อนข้างลำบากพอจะมานัดเจอนัดเคลียร์รู้สึกว่าอะไรมันสวนทางกันไปหมดเลยมันไม่ลงตัวไม่ตรงกันสักทีหนึ่งทีนี้เขามีไพ่ The Fool The Hermit นะคะการพาตัวเองออกไปจากบรรยากาศของรักสามเศร้าคือต้องการความเป็นตัวเองต้องการอิสระต้องการโลกส่วนตัวต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากเครียดแล้วการปลีกตัวอยู่ลำพังฉายเดี่ยวแล้วก็ใช้เวลาทบทวนอะไรให้กับตัวเองทั้งสิงห์และแฟนของสิงห์ได้ไพ่ที่คล้ายกันคือเป็นการติดต่อพูดคุยกันเคลียร์กันแต่หลังจากนั้นดูเหมือนต่างคนต่างเงียบๆเหมือนถอยไปตั้งหลักคนละก้าวอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้ไพ่ของบุคคลที่3เป็นไพ่2ถ้วยค่ะไพ่2ถ้วยคือไพ่ของความรัก The Fool เหมือนกับที่แฟนของสิงห์มีเลยเป็นชาวต่างชาติหรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย The Fool เนี่ยหมายถึงคนที่ไม่พร้อมที่จะจริงจังคือชีวิตยังต้องการอิสระไปเรื่อยๆอยู่คือคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลุยแล้วก็มองโลกแง่ดีมันทำให้เขาทำอะไรก็ดูชิลๆไปหมดเลย King ดาบค่ะจริงจังเด็ดขาดมี Justice คือการแต่งงานการจดทะเบียนก็ได้อยากได้ความฐานะที่มันถูกต้องหรืออะไรประมาณนั้นนะคือสองถ้วยอะยังรักอยู่ไหนๆก็ไหนๆก็เสี่ยงเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอ่านมองว่าถ้าอีกฝ่ายชัดเจนบุคคลที่3เขาก็พร้อมที่จะรับได้ทุกสถานการณ์นะหมายความว่าถ้าเขาถูกเลือกเขาก็จะโอเคแต่ถ้าเขาถูกเทเขาก็พร้อมที่จะไปได้เหมือนกันนะขอแค่ความชัดเจนเท่านั้นขึ้นอยู่กับว่าคนกลางหรือคนที่คบซ้อนเนี่ยจะให้ความชัดเจนกับเขาได้เมื่อไหร่ทำนองนี้นะคะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะเพื่อนๆฝากคำทำนายไหนไม่ถูกใจเพื่อนท่านใดหรือว่าไม่ตรงกับพลังงานของท่านใดนะผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการรับฟังนะคะลาไปแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะ